เอ๊ะอย่างนี้คบกันมา แปดเก้า ปีนี่จะเรียกได้ว่าเป็นเขาเรียก seven year itch ได้ไหมคุณหมอ
อืม
นะมันประมาณนั้นนะ
ครับก็ หลายคนก็พูดคำนี้กันนะครับถ้าเขาจะไปก็ปล่อยเขาไปแต่กลับแล้วค่อยหาคนอื่นแล้วแต่ว่าประสบการณ์ครั้งที่ผ่านมาคงจะสอนเราในครั้งใหม่
นะ ครับ
ฉะนั้นการมีสัมพันธภาพที่ดีนะครับกับอีกคนหนึ่งคนใหม่เนี่ยก็ควรที่จะมีถ้ามองศึกษากันดีๆแล้วก็หาข้อตกลงที่จะมาแต่งงแต่งงานกันซะนะครับเพื่อที่จะวางชีวิตครอบครัวไปให้ยั่งยืนกว่านี้
สำนวนฝรั่งเขาว่า seven year itch twenty year ditch อ่านะฮะแปลเป็นไทยก็คือ เจ็ด ปีคัน ยี่สิบ ปี ditch นี่ก็ขาดสะบั้น ditch นี่ก็กระโดดหนีไปเลยนะครับก็ไม่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในสัมพันธภาพของคุณในช่วงระยะ เจ็ด ปี ยี่สิบ ปี หรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ผมว่าก็ขึ้นอยู่กับ คุณจะมีสติ นะฮะในการผ่านพ้นวิกฤตในจุดนั้นมากน้อยแค่ไหนยังไงก็แล้วแต่ฝากไว้ให้กับทุกชีวิตคู่ในคืนแรกของเดือน แห่งครอบครัวเดือนเมษายนนะครับให้กับทุกท่านละกันสำหรับชูรักชูรสคืนนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสวัสดีครับ